ครับ <coughs> พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง เป็นประจำเหมือนเดิม เขาช่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณเอฟซีที่เข้ามารับฟังพี่น้อง เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า เป็นไงน้อ ทั้งหัวหิน หนองบัวลำภู ภูเก็ต สมุทรปราการ นครสวรรค์ ลำพูน ลำปาง ขอนแก่น แปดริ้ว อุบล ยโส พี่น้อง <coughs> บุรีรัมย์ มหาสารคาม ทั้งยโสเป็นไงน้อ มื้อนี้มีแนวมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง คุยกันไป พี่น้องคนหนึ่งถามเข้ามาว่า ปลาไก่ตาเจ็บ ว่าซั่นว่า เอาหยังรักษา ก็คือดั้งเดิม ดั้งเดิมสมัยโบราณ ยาดีพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อยา หายขาด คันไก่เฮาตีกันแล้ว มันเจ็บตา เลือดเข้าตาจั่งซี้ กลับมาบ้านก็เอาบักกูดพี่น้อง กูดมาปาด แล้วก็บีบใส่ตามัน หยอดใส่ตามันจัก 3 มื้อก็หายพี่น้อง 3 มื้อหายขาด บ่ต้องย้านมัน <coughs> ตาบอด หรือยางข่อยพี่น้อง ยางข่อยเนี่ย เด็ดเอาใบข่อย ยางข่อยเนี่ย ใส่มือเฮาแล้วแปะ แปะฮิมตา ไก่ที่มันเป็นตาเป็นขี้มูกขี้ตาเต็มนะ เอายางข่อยแปะ หยอดใส่ฮิมตานี่ หรือแปะรอบตาเนี่ยพี่น้อง บ่ต้องย้าน หาย อันนี้ก็ภูมิปัญญาชาวบ้านพี่น้อง แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ แนวใดมันดีมาแนะนำพี่น้อง หายขาดเลย ผู้ใดสิมักเอาบักกูดก็ได้ เอายางข่อยก็ได้ <coughs> คันเลือดมันเข้าตา เจ็บตา แบบเฮาไปตีมา เอาบักกูดหยอดใส่ 3 มื้อ หาย รับประกัน ไก่ตาบ่บอด บาดนี้คันมันเจ็บตา เป็นขี้มูกขี้ตาเต็มตาปิดนะ ขาวๆ นะ เอายางข่อย ยางข่อยหยอดใส่ หยอดใส่ฮิมตาเด้อพี่น้อง หยอดใส่ฮิมตาเนี่ย หรือเอาแปะใส่มือแล้วก็มาป้าย ยามมื้อแลง สองแลงก็หายพี่น้อง บ่ต้องตกใจ เอาส่ำนี้แหละครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ